ส่วนอีกหนึ่งข่าวดีค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้วันที่ 10 ตุลานี่แหละ มีอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่ได้จูงมือกันไปสวมแหวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือคู่ของคุณเคลลี่ธนภัทรแล้วก็หวานใจนายชนุชชตรานั่นเองค่ะ ที่คบหาดูใจมายาวนานกว่า 3 ปีก็ได้เข้าพิธีเขาบอกว่าเป็นพิธีหมั้นเฉยๆเพราะว่าเขาจะมีการฉลองมงคลสมรสอีกหนึ่งครั้งค่ะในช่วงต้นปีหน้า
ตอนนั้นประตูเงินประตูทองแล้วคนถือคนนี้แหละครับเป็นอะไรครับ ดิฉันชอบประตูแรกมากเลยค่ะ เชิญเลยครับเชิญเลย
ยังไงบอกให้บอกรักไม่ต้องบอกดังๆพี่รักน้องนาย
ได้ จะรักน้องนายที่สุดรักน้องนายคนเดียว และรักมาก นะครับ I love you baby.
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะเขาก็ถือฤกษ์งามยามดี เข้าพิธีหมั้นหมายณวาละเวลาการ์เด้นฮอลล์เริ่มจากพิธีแห่ขันหมากแบบเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะก็มีคนในวงการบันเทิงมากมายมาร่วมงานด้วยกั้นประตูเงินประตูทองการสนุกสนานเลยแล้วเขาบอกว่านี่ภาพนี้เลยค่ะก็เป็นนักแสดงจากทางหลายๆช่องหลายๆสังกัดก็มารวมตัวกันมีความสนุกสนานอย่างมากเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆค่ะคุณซีกับคุณเอมี่นะคะรวมถึงในงานก็ยังมีคุณนุ่นวรนุชคุณนิวงศกรนาวนิสานาถแล้วก็คุณเชนธนาก็มาร่วมด้วยและวินาทีชื่นมื่นค่ะก็คือช่วงเวลาที่สวมแหวนซึ่งนักข่าวก็บอกว่าได้ยินเสมอเลยว่าคุณเคลลี่แล้วก็คุณนายนั้นบอกรักกันตลอดระยะเวลาที่เขานั้นต้องสวมแหวนค่ะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องซาบซึ้งมีการเช็ดเหงื่อกันด้วยเพื่อภาพที่ออกมาให้สวยงามส่วนเรื่องสินสอดทองหมั้นนะคะฝ่ายชายบอกว่าไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกันแต่ว่าตามความเหมาะสมเพราะว่าทั้งคู่นั้นรักกันแล้วครอบครัวนั้นก็เห็นดีเห็นงามด้วยนี่เป็นภาพที่น่ารักนะคะนำมาฝากทุกคนซึ่งคุณเคลลี่บอกว่า ตนเองกับเจ้าสาวคุณนายเนี่ยนะคะก็คบกันมายาวนานถึง3 ปีแล้วถึงแม้ว่าอายุจะห่างกัน 20 ปีก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะเพราะว่าทั้งคู่นั้นเข้าใจกันดีถึงแม้ว่าก็รู้กันดีอยู่ว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณเคลลี่ก็อาจจะมีข่าวๆกับคนในวงการบันเทิงมามากมายแต่คุณนายเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อใจเพราะว่าครั้งนี้แหละรักแท้ที่เราตามหามานานค่ะแล้วก็ในช่วงที่เขานั้นกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกก็คือช่วงที่คุณเคลลี่นั้นได้เสียคุณแม่ไปแล้วก็มีนายนี่แหละอยู่ข้างๆคอยดูแลอยู่ไม่ห่างค่ะก็เลยยิ่งทำให้เคลลี่นั้นประทับใจและเขาก็ได้ไปขอแต่งงานกันคุกเข่าขอแต่งงานกันที่ทริปที่ไปเที่ยวกับครอบครัวที่แอฟริกาใต้ในตอนนั้นนะก็ทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกับ ตกใจอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหพระเอกอย่างคุณเคลลี่ที่ไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าจะแต่งงานนี่เขาเอาแหวนออกมานี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันขอแต่งงานที่ผ่านมานั่นเองค่ะชุดก็จะเป็นแนวซาฟารีหน่อยเพราะว่าเขาไปเที่ยวที่แอฟริกาใต้กันส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะที่หลายคนบอกว่าอยากจะรอไปปาร์ตี้แล้วเมื่อไหร่คุณเคลลี่บอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มเตรียมงานแล้วแล้วก็คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าค่ะ